สบายดีสบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิไลพรสาวเซโนจ้า มื้อนี้อากาศครึมๆเป็นใจก็เลยพากันมาหลิดเฮือนเจ๊แต๋วว่า จะพากันเฮ็ด จุ่มกิน เพราะว่าอากาศมันเย็นๆมันบ่ได้ร้อน กับทีมงานเราคือเก่าแหละทุกคน 4-5 คน
เรื่อยเลย
<laughs> มามามาทุกคนมาเบิ่งป้าหมอจุ่มเขาก็จังซี่เลยทุกคน
ครับเล่น
โอ้ยของแท้ แต่ว่าใส่เตาถ่านเลย
ธรรมชาติ
แม่นแม่นแบบธรรมชาติ มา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 เบิ่งกันเลยเป็นตาแซ่บส่ำใด
ว้าว เจ๊แต๋วเอา
ว้าวว้าวว้าวพูดน่ะปะแดงประดำขับปุ่นเลยเอาลูกชิ้นลงก่อน
เฮ็ดให้เด็กๆกินก่อน
ตัวนี้คือจุ่มยังเนาะ
จุ่มเสสวน อันนี้คือจุ่มเสสวน
ยังภาษาไทย
สวนเจ
โอ้ไม่เลยเนาะมาล่าลืม ฮะ
บ้ามีเงินได้ซื้อกุ้งมาใส่จะ2 โล
มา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 พี่น้อง
สบายดีไหนเลย
อันนี้มีเลย
พี่น้องกองไปเบิร์ดสู่สุคนเด้อมื้อนี้ก็ได้ อากาศเป็นใจ ฝนตก เพิ่นก็เลยอันพากิน
เอาลงเลยแล้วบอกพักนี่
สวนนี่นะนี่
สวน
อ้าลืมมาเส้นมา
เอาลง เจ็ดก็บ่ได้
เอาไปเอาเส้นกันบ่เขาเอามาแล้วแป๊บนึง เขาแซ่อยู่พี่
ว้าว
แค่ไหนเด็กๆกินก่อนป้าไปแต่แซ่บดีเนาะ มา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 ทุกคนแซ่บๆนำกันไปแต่แซ่บไปเลย
ซิม
ชิมเลยชิมเลย
เออมันเลยอันปรุงสุพรรณยังบริซีม
โอ้ย
เป็นอะไร
เจ้าซีมึงดูข่อยว่าจักแบบใด
มันจางบ่ เราจะมาใส่
เอาปลาแดกมาใส่บ่
แม่จะคนนี้จะประเด็น
เอาแน่นอน
จางเนาะ
เออจางเอา
จางอะไรกับโบหวานอีก
เออเอาน้ำตาลใส่นะตุ้ย
ใส่ถ้วยไหมถ้วยแล้วเป็นหยังญาติผู้บ่มักเด้
มาใส่อีกหน่อยนึง
เอาเกลือบ่
มันว่า เกลือก็มาใส่เอาน้ำตาลมาอีกหน่อยนึงจะไปมาเกลือป้าในใส่น้ำตาลในกระตาบ่เบิ่งดูเออนี่เด้น้ำตาลนี่บ่เอามาใส่หน่อยนึงเพราะมันนัว
อันเจียวนั่นสุเจ้าใส่และอันนั้นมันก็มีนะ
หยัง
น่ะเนี่ยๆมักเพชรกับขนมมันน่ะ
นี่ใส่
นี่เด้
อันนี้
เอ้ย
ใส่บ่นี่
นี่
อันนี้
สองอันนี่ค่ะ
ใส่บ่บัดนี้
ป้าสิเว้าให้ฟังโตนี่เบิ่งกินทำอิฐบ่ฮู้ว่ามีหยังอันนี้น่ะว่ายาเบื่อมันบ่
คือระยะอันนั้นบ่
เอ้ยจุเฮากับหมู
อันนี้บ่
บักเพชรแห้ง
มักเผ็ดอันนี้ให้มันสิเผ็ดเล็กน้อยจะพาว
อันกับหมูหั่นนะจนว่าบ่พากันกล้ากินดีแท้แม่นโอ้ย
ยังมาก
อันอิหยังมันขนอหั่นนะอันมัน
ขนอ
อันเอออันนั้นมันฮักแก
ขนอคือกุ้งแล้วมันไง
เนอเพิ่นพากันบ่ฮู้หรือพากันว่าย่านว่าซั่นซื้อมากินอิดเด้
ผงบ่นี่ เป็นนัวมันตี ใส่เบิดเนาะ
บ่ได้ยินเสียงกบ ห้อง
จังได๋ก็เมาแป้งนัวเนาะ
มัน
เอา รออย่างลูกชิ้น เป็นบ่แหละ
อย่าพาได้ให้หมอโพดก็ได้อย่าพาได้รุ่นนี่
มีหยังอะนี่
ปลาตอง
ว้าย
มีหยัง
กระแสปะตอง
เหม็นแนว
ปลาตองแหละคอยว่าจะเห็ดทอดเห็ดเป็นแผ่นแล้วทอด
ปลา ตามห้ามแล้วก็ปลาที่เป็นนั่น
ให้มันหม้อโพดก่อนมันสีขาว
เจ้าปรุงเรียบร้อยแล้วทั้งบัวตอง
พอบ่
คอยว่าเอามาใส่อีกก็นะน้ำตาลหน่อยหนึ่งหันพอมีแห้งเนาะ
ใส่ก็ใส่ใส่
เนี่ยอยู่เทิงหลังตู้หัน
เอาใจเซฟเนี่ยตีเนาะ เฮาแล้วกันกินนี่แหละมักเค็มๆหวานๆจึงแซ่บ
เค็มหรือเปล่า
เอากินอันนี้ได้เฮ็ดจังได๋มันเค็มๆหวานๆ
ลูกข่อยกินบ่แล้วแล้ว
พอบ่
มันข่อยแล้วบ่พอ
เฮาก็บ่พอเฮาก็ต้องได้เติมอีก
ใส่อีกแล้วนะจ้ะใส่อีกหน่อยนึงจ้ะใส่อีกบาทบวงนึงใส่อีกบวงนึง
เป็นตาแซ่บอีหลี
บางทีอะไรเดี๋ยวเอาผักหอมลง
แซ่บนัวจ้า
ผักหอมอันไหนอันนี้
ข่อยใส่แล้วนะ
เราเอาลงเบิดแล้ว
ข่อยสิตักให้เขาอีนี่นี่มันสุกเลยได้ข่อยว่านี่เนาะ
เอาถ้วยใหญ่บ่
นี่เด้นี่ตัวใหญ่ก็
เออ
ตัก มาก็ได้ ก็จะมาตัก
<laughs> เส้นหั่นสิบ่สุกหากเอาลงเส้นเอาลงกำลังลืมใส่กับต้มใส่พร้อมลูกชิ้น
เออสำคัญเลยมันเส้นเลยลงก่อน
นะ ผัดพากันเอาอันลูกชิ้นลงก่อน
มันหยาบได้เส้น
เดี๋ยวนะ
ผัดเอาลูกชิ้นลงก่อน
เชชวนบ้านเฮา
เหมาะกับบรรยากาศ
เอาตังมานั่งเด้อตังไผตังมันเด้อพี่น้องป้องปลายบ่สุขุสุคนนี่ก็ตักใส่ถ้วยใหญ่เลยเด้อ
ตักเลยตัก
เฮ็ดปันกินอยู่ห้านเลยนะใส่เตาถ่าน หม้อแกง
โอ้ยพี่น้อง อย่าปากดัง ลืม
เขาว่าลืมหยังลืมมัน เต้าหู้อันเด้ เส้นสุกอยู่บ่
ชี้มึงดูตัวเส้นมันสุกบ่ ตรงหม้อมันบ่ได้นะหม้ออึ่ง
เสียงตู้อยู่ใช้มีงานอยู่นี่วะ
อยู่ข้างเฮือนนะเขา
ยังหยาบอยู่
หยาบอยู่ว่าจะน้อยเนาะซะเนาะ
จังนั้นก็เสร็จ เราว่าเสร็จลาบที่
ก็อยากมันกาวมาใส่ โอ้ มันยังฮ้อนเป่าก่อน
มันควันไฟ
บักอันนี้เด้บักแล้ว
กินแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮา แบบบ่ใส่อันหม้อไฟฟ้าได้ทุกคนมันบ่ได้บรรยากาศแนวนี้ใครแน่
เอาเนี่ย เอานี่มันสิลวกปากกัน สิลวกปากกันนะเอ้ย พูดกันปะ
สุกแล้ว สุกแล้วก็มาไหม
คือมาตั้งมานี่ จะมาถ่ายที่
ไปเพลงนั่งแม่
เออฝากเขาขึ้นแล้วเขาเอาบักอันนี้ให้ก่อนกินก่อน
ว่าโลก
นี่ ไม้พื้นนี่
แนวอาจจะบอก
แดก
มันก็เห็นเป็นไง
แดกเขานี่นี่แหละบ้านนอกวันหน้าพี่น้องเอ้ยจะเจ็ดอะไรแล้วเนาะ หมอไปผ่าบุมีก่อมันนะ
บ่อยากใส่
โอ้ยความจริง เป็นจริงบ่ตาย
นี่คือความจริงบ่
ชิวชิว ไก่กับเบิ้งเลยค่ะ
ได้เวลาลงมือแล้วจ้า แซ่บๆ
เจ้าน้อยเจ้าจังเอาเด้อ
เดี๋ยวทุกคนหลังจากเขากินอิ่มเขาก็จะมาเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะได้เวียกได้งานอยู่เด้อมื้อนี้เด้อบ่แม่นว่ามีแต่กินได้มื้อนี้ก็ลงมาลกหญ้าสวนคือเก่า เป็นจังได๋ทุกคนผักเฮางามอยู่บ่
มีผักยังเนาะผักยัง
หอมบัว เพิ่นเอิ้นว่าผักหยังหอมบัวแล้วก็มีผัก อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังก็ผักนี่
เสริม ผักเสริมบ้านเฮาผักสะระแหน่ภาษาไทยสะระแหน่
ผักเสริม
ภาษาไทย
ภาษาไทยเอิ้นว่าสะระแหน่ <laughs> เป็นหยังคือเอิ้นอย่างนั้นเนาะ บัดมาใส่อันแปลใส่ลาวเฮาคือว่าบ่เป็นตาฟังเลยเว้ย หญ้าก็หลายๆลกแต่ได้แต่2-3มื้อแล้วก็ลงมาเบิ่งก็เต็มตึ้งอีกแล้ว <coughs> กินอิ่มแล้วก็มาเฮ็ดเวียกทุกคนเลย บ่ได้ไปทางใด โอ้ยปวดขานั่งดน นั่งดนบ่ได้ <laughs> ตุ้ยตุ้ยโพดบ่ให้อิ่ม โอ้อันนี้บ่อันนี้บ่นี่ อันนี้ก็ดอกไม้งามๆของบ่แม่นเด้อตัวนี้
มาซ้อนบ่
ของแม่เรียน
มาเรียนบ่โอ้
แม่น งามๆหรือใครจะฝนตกใส่กันแบบฝนบ่ตกใส่กันมันเหี่ยว เราบ่มีเวลาลงมาหด <laughs> เราบ่มีเวลาลงมาหดมีแต่เฮา บางมื้อเฮาดุเฮาก็หดให้คันเฮาบ่ดุเฮาก็บ่หด เพราะว่าผักเฮาเองก็ ทิศหนึ่งถึกน้ำบ่เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อบ่เท่านั้น บ่มีเวลาลงมา
ผักบัวมันต้องการน้ำลาย
<laughs> เฮ็ดพอมันจังบ่งาม มันเฮาบ่ขยายซ้ำ ต้นซ้ำเก่า เบิ่งนี่มาเบิ่งนี่สวนผักกันสาวสอนนี่ เป็นจังไดทุกคนงามบ่
ผักบ่ได้หญ้า
หญ้าอันนี้ ตัวนี้คือผัก ปลูกเพิ่นอันนั้น เพิ่นปลูกผักแถมหญ้าเด้ เพิ่นบ่มีเวลาลงมาสวนเดี๋ยวนี้ทุกคนเลยเพิ่นคาแต่ไปเวียกเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงมาสวน ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຫຼົກໃຫ້ ເຮົາຂີ້ຄ້ານ. <laughs> ສວນເຮົາເອງນະ ອັນດຽວນີ້ກໍຊິບໍ່ລອດແລ້ວນີ້ ຫຍ້າຫຼາຍໂພດ. ເຮົາວ່າຢາກປູກອີກຢູ່ ຫາກບໍ່ມີຄົນຂຸດໃຫ້ຫຍ້າ. <laughs> ຕອນນີ້ສຽງຈັກກະຈັ່ນຢູ່ບ່ອນເຮົາເຮັດວຽກນີ້ກໍຮ້ອງຫຼາຍໆເດ້ທຸກຄົນ. ທຸກຄົນໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າມັນຮອດລະດູການມັນແລ້ວເດ້. ບອກກັບມັນແດດໆແຫຼະ ຝົນຕົກແລ້ວມັນມີເນາະ. ມັນໃກ້ຊິຮອດສົງການແລ້ວເດ້ ມັນຮອດຍາມມັນແລ້ວຫັ້ນນະ. ຄັນວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາແຕ່ກີ້ນະ ອູ້ ຫຼາຍຂະໜາດ ມາດຽວນີ້ບໍ່ມີ ມັນດັບໄປແລ້ວ. ເປັນຈັ່ງໃດ FC ເພິ່ນໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ສຽງຈັກກະຈັ່ນ? ຄັນມັນຫຼາຍໆ ມື້ໜ້າຊິໄປຫາ ຊິພາ FC ທຸກຄົນໄປຕິດຈັກກະຈັ່ນເດີທຸກຄົນ. ຖ້າເບິ່ງຢູ່ບ້ານກ່ອນນະ ມັນມີບໍ່?
ເຄີຍຕິດບໍ່?
ເຄີຍ ແຕ່ຍັງນ້ອຍ ໃຫຍ່ມາແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປ. ກັບເຂົາບໍ່ເຮັດອັນ ໃຊ້ຕັງເນາະ ຢູ່ອັນບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຢາງອັນນີ້ໃດ ເຂົາໃຊ້ຕັງເຂົາໄປເຮັດເລີຍ ເຂົາບໍ່ຂາຍຕິ ຊ່ວງຫວ່າງຫຼັງໆນີ້ນະ 2-3 ປີຫຼັງນີ້ບໍ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ໄປຕິດ. ປົກກະຕິກໍໄປຕິດຢູ່ ກໍພໍໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ. ສຳເລັດລຽບຮ້ອຍ.
ເປັນລົດລູກຫຍ້າບໍ່?
ແມ່ນໆ ລົກຫຍ້າ. ພໍແຫຼະ ໃສ່ຝຸ່ນມັນກໍຈີ້ມ ມັນກໍບໍ່ຈີ້ມລະ ເມື່ອຍລະ ເມື່ອຍແຮງແລ້ວ. ນີ້ຕິ ສຳລັບຄລິບມື້ນີ້ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍພາທຸກຄົນລົງມາຢ້ຽມຢາມເບິ່ງສວນ ເພາະວ່າດົນແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ພາທຸກຄົນລົງມາເບິ່ງ. ມື້ນີ້ກໍພໍດີອາກາດດີໆ ກໍເລີຍພາທຸກຄົນລົງມາເບິ່ງສວນຂອງພວກເຮົາ ເພາະວ່າຫ່າງຫາຍກັນໄປດົນຈາກສວນບ່ອນທີ່ເຮົາເຮັດວຽກນີ້ນະ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເຫັນແຕ່ສວນທີ່ຢູ່ບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ ຢູ່ນາເຮົາຢູ່ນີ້ເລີຍ. ຫ່າງຫາຍກັນໄປດົນ ບໍ່ໄດ້ພາ FC ເພິ່ນມາເບິ່ງ ມາອັບເດດເບິ່ງຜັກທີ່ເຮົາປູກແຕ່ດົນປານໃດຫວາ ແຕ່ເດືອນຫຼັງໆເນາະ. <laughs> ຫາກໍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ຍັງບໍ່ພໍຂາຍ ມັນຍັງບໍ່ພໍຂາຍ ແຕ່ວ່າຈັກໜ້ອຍມັນກໍຄືຊິພໍຂາຍແລ້ວແຫຼະ ອີກ 2-3 ເດືອນ. <laughs> ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີທຸກຄົນ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຄລິບຂອງເຮົາແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈເດີ.